เดี๋ยวเรามาเก็บถั่วก่อนถั่วเราเยอะครับ ถั่วเนี่ยเขา ออกเยอะมาก แล้วตอนนี้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะเริ่มต้นเริ่มโทรมแล้วก็ปล่อยเลยเดี๋ยวเราลงใหม่ เก็บไป นะครับ นี่ด้วย ฝักไม่ค่อยสวยนะแต่ว่าปลอดภัยแน่นอน ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห อันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่ปึ๊บ นี่ดูดิ ก็ยังออกให้กินอยู่นะ นี่ขนาดโทรมๆนะ ก็ยังออกให้กินนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูว่าเยอะขนาดไหน อันนี้คือต้นที่โทรมนะ หนึ่งเนี่ย หนึ่งอันเนี้ย หนึ่งวงปูนไอ้หนึ่งล้อยาง